ท่านต่อไปนะครับ เอาขออนุญาตนะครับ น้องเต้นะน้องเต้นะครับเดี๋ยวเราลองมาเรียบเรียงพูดถึงหัวข้อของน้องเต้กันนะครับผมว่าน่าสนใจ
ก็คือหัวข้อของผมเนี่ยผมอยากจะ เป็นในเชิงการถามความคิดเห็นของพี่ๆนะครับแล้วก็ เป็นอยากรู้ข้อมูลด้วยว่าจริงๆแล้วมันน่าจะเป็นยังไงก็คือเรื่องของเจ้าตัวหัวกระสุนนะครับที่มันอาจจะมีการยุบตัวลงไป จากขนาดของเขาเนี่ยที่ทำมาจากโรงงานเท่าๆกันทุกนัดเนี่ย บางทีเก็บเอาไว้เปิดมาดูอีกทีหนึ่งอาจจะมีการยุบตัวลงไป ในส่วนนี้เนี่ย พี่ๆเนี่ยมีความเห็นหรือว่ามีข้อมูลยังไงบ้างนะครับว่ามันเกิดจากอะไรแล้วก็ เคยได้ยินว่าบางทีเจ้าตัวหัวกระสุนที่ยุบตัวลงไปเนี่ยมันมีผลกับเรื่องของแรงดันในลำกล้องถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีการยิงเจ้าตัวกระสุนนัดนั้นออกไปเนี่ย มีโอกาสเหมือนกันที่อาจจะทำให้ลำกล้องหรือตัวปืนเนี่ยเกิดความเสียหายได้อันนี้ก็อยากจะสอบถามพี่ๆครับว่ามีข้อมูลยังไงบ้าง
โอเคได้ครับขอบคุณมากครับน้องเต้ครับ เป็นหัวข้อที่ผมว่ามันใกล้ตัวนะเพราะว่าเราฝึกซ้อมเนี่ยก็อาจจะมีการ reload นะครับหรือว่าบรรจุลูกเข้าไปในตัวลำเพลิงแล้วบางทีเนี่ยมันอาจจะกระแทกใช่ไหมฮะประมาณนั้นมีผลไหมนะครับผมขออนุญาตนะครับ คุณเอก Series9 Firearms นะครับขออนุญาตให้ความเห็นตรงนี้นิดหนึ่งครับเรื่องของกระสุนยุบตัว ครับผม
ครับก็ ส่วนตัวนะครับไม่เคยเจอเคสนี้นะครับไม่ว่าจะกระสุนขนาดใดก็ตามนะครับผมคิดว่านะครับก็คือ ตัวกระสุนเองเนี่ยจากโรงงานผู้ผลิตเนี่ย ผมคิดว่าเขามีสเปคมาระดับหนึ่งนะครับว่าจะต้องมีการ clamp ตัวปลอกเนี่ยให้มันรัดตัวหัวแน่นแค่ไหนนะครับ ก็ถ้ามันเกิดเหตุการณ์นั้นจริงนะครับผมคิดว่าอาจจะเป็นตัว defect ของโรงงานนะครับถ้าเกิดเหตุการณ์นั้นเนี่ยลองเปลี่ยนยี่ห้อกระสุนดูครับถ้าเกิดยี่ห้อกระสุนอื่นแล้วก็ยังเกิดปัญหาเดียวกันเนี่ยก็อาจจะเกิดความผิดปกติที่ตัวปืนของเรานะครับก็อยากให้ลองตรงนี้ครับผมคิดว่าน้อยน้อยมากครับเคสนี้มันค่อนข้างจะอันตรายนะครับถ้าเกิดมันเกิดขึ้นแล้วตัวผู้ผลิตเองก็จะเสียชื่อเสียงครับผมว่าโรงงานเนี่ยน่าจะ QC มาระดับหนึ่งแต่ผมก็เคยเห็นนะครับเพราะว่านักกีฬาเนี่ยบางทีเนี่ยเขาจะลงแข่งขันเนี่ยเขาแกะกระสุนเนี่ย4กล่อง5กล่องที่เขาจะต้องใช้เนี่ยมานั่งหยอดใส่ลำกล้องทีละนัดทีละนัดเพื่อเช็คเลยนะครับว่าขนาดมันพอดีมันลงได้ไหมผมก็เอ๊ะมันต้องทำถึงขนาดนั้นเลยเหรอผมอาจจะเป็นแค่มือใหม่ที่ยังไม่ได้ถึง ระดับนั้นนะครับแต่ว่านักกีฬาบางท่านเขาทำจริงๆนะเพื่อเช็คกระสุนทุกนัดที่เขาจะไปใช้ในการแข่งขัน ครับในฐานะที่ผมใช้ปกตินะครับยิงปกติซ้อมปกติเนี่ย ยังไม่เคยเจอเหตุการณ์นั้นครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับก็ถือว่าอาจจะยังไม่เคยเจอแต่ว่าถ้าเผื่อมันมีเนี่ยก็จะเป็นแนวทางก็คือเอามาไล่ดูเลยเท่าที่เห็นใช่ไหมฮะประมาณนั้น
ครับ
นะครับต่อไปขออนุญาตคุณปั่นนะครับเชิญครับ
โอ้ประเด็นนี้ ละเอียดอ่อนผมว่าถ้าคือทุกอย่างที่มันเกี่ยวกับเรื่องกระสุนเนี่ยจริงๆแล้วมัน ละเอียดมากเลยนะครับผมเองก็อาจจะตอบไม่ได้ทั้งหมดแล้วก็อาจจะตอบได้ไม่ดีนะครับแต่ว่า คือ จริงๆแล้วผมก็จริงๆก็มีอยู่นัดหนึ่งเดี๋ยวผมเอาให้ดูก็ได้อันเนี้ยยุบไปเบิดเลยหัวกระสุนนะครับถ้าเทียบกับหัวปกติอย่างเงี้ย พอดีอยู่ตรงหน้าพอดีเลยก็เลยหยิบมาได้
ยุบลงใช่
ยุบลงไปก็ถ้าอย่างเงี้ยถ้ามันมี setback แบบประมาณเนี้ยถ้าเป็นพวกกระสุนปืนพกเนี่ยครับ โอกาสที่มันจะเกิด pressure ผมว่ามีสูงนะครับแต่ว่าไอ้ตัวเลขตรงเนี้ย ผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะจริงๆคือยุบลงไปบ้างนิดหน่อยอย่างเงี้ยผมว่าพอรับได้แต่ว่าถ้ายุบเยอะๆแบบไอ้นัดเนี้ยผมว่าอันเนี้ยน่าจะอันตราย เพราะว่าจริงๆแล้วไอ้ดินปืนที่มาใช้ในกระสุนปืนพกอะครับโดยส่วนใหญ่มันจะเป็นดินที่ burn เร็ว burn rate มันจะค่อนข้างสูงมากเพราะว่าลำกล้องปืนพกมันสั้น ดังนั้นปุ๊บเนี่ยไอ้พวกดินขับพวกนี้เนี่ยจุดปุ๊บมันจะวาบเร็วมากถ้าเกิดมันมี volume ภายในปลอกกระสุนค่อนข้างน้อยเนี่ย บางทีมันกระสุนมันยังไม่ทันออกปุ๊บมัน burn หมดเลยแล้วก็เกิดแรงดัน over pressure อันนี้เลยอันตราย นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบกระสุนไรเฟิลเนี่ยก็ดินขับก็จะเป็นอีกประเภทหนึ่งอันนั้น burn rate มันก็จะช้าลงหน่อยอันนี้ก็อาจจะเป็นอีก scenario หนึ่งอันนี้ก็คิดว่าถ้าเป็นปืนพก setback ลงมาเยอะๆ pressure น่าจะสูงปืนอาจจะทนไม่ไหว ครับแต่ว่าเท่าไหร่อันเนี้ย ไม่กล้าตอบจริงๆไม่รู้ว่า pressure ตรงนี้มันจะเท่าไหร่เยอะขึ้นเท่าไหร่จากการ setback ลงมาเท่าไหร่อะไรตอบไม่ได้เลย ครับ
ครับผมรับทราบครับขอบคุณมากครับก็ถือเป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะฮะมันก็คือมันมีเรื่องของแรงดันเนี่ยเพิ่มแน่นอนอยู่แล้ว ใช่ไหมฮะถ้ามันเยอะเกินไปเนี่ยเราก็อาจจะตัดใจซะทิ้งไปก็ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ดินขับมันมีหลายประเภทด้วยครับจริงๆมันก็แล้วแต่ถ้าเขาบรรจุอะไรมานี่เราก็ไม่รู้เลยแต่ว่ามันน่าจะ safe กว่าถ้าเราจะตีเป็นว่ามันอันตรายครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับต่อไปคิวต่อไปนะครับขอเชิญพี่หมีนะครับพี่หมียกมือนะฮะ เชิญครับ
ครับก็ ในส่วนของผมก็จะเหมือนกับของที่ ซีรีส์9นะครับ ก็คือเจ้าตัวกระสุนเนี่ยนะครับ ผมจะทำการเช็คนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปแข่งขันเนี่ยนะครับ ก็ผมจะหยอดเข้าไปในเนี่ยครับ ในลำกล้อง นะครับ แล้วก็จะ เทออกมานะครับ ก็คือกระสุนที่มันไม่มีความผิดปกติเนี่ยเขาจะหยอดเข้าไปแล้วเขาก็จะเทออกมาได้ปกตินะครับ ในกรณีที่ไม่เกิดการบวมนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ผมจะเช็คทุกนัดนะครับ เช็คหยอดเช็คหยอดเช็คหยอดแล้วก็จะเก็บ แล้วก็จะแยกเอาไว้นะครับ ก็คือจะเอาไว้ใช้ในการแข่ง แล้วก็การที่เราหยอดเนี่ยเราก็ ถือโอกาสก็คือการดูเช็คหัวกระสุนด้วยว่าเขายุบลงไปไหมอะไรเงี้ยครับซึ่งถ้าเกิดว่าหัวกระสุนเขายุบลงไปเนี่ย ตัวเนี้ย ก็ เหมือนกับหัวกระสุนเนี่ยเขา ย่นลงไปเนี่ย เวลาที่ตัวเข็มตีชนวนเขาตี เจ้าตัว primer เนี่ยครับ มันก็จะทำการจุดระเบิดทีนี้เมื่อหัวกระสุนเขายุบลงไปเนี่ยเหมือนกับการจุดระเบิดมันจะขยายขึ้น มันจะรุนแรงขึ้นนะครับอันนี้ก็มันก็จะเป็นอันตรายกับเจ้าตัว ลำกล้องปืนของเรา ประมาณนี้นะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับเดี๋ยวขออนุญาต น้องเต้ยกมือเนาะน้องเต้ขอเสริมเชิญครับ
ครับก็คือเดี๋ยวขออนุญาตพูดอีกนิดหนึ่งครับก็คือผมเนี่ยเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนว่าตอนที่ผมได้ปืนมาทีแรกเนี่ย ตัวร้านปืนเนี่ยให้กระสุนที่มากับใบอนุญาตเนี่ย12นัด อันนี้คือไม่รวมกับที่ซื้อเพิ่มมานะครับ ไอ้ตัวกระสุนตรงเนี้ยในตอนแรกเนี่ยใช่ผมใช้บรรจุไว้ในแมกกาซีนแล้วก็ ลองมีการขึ้นลำดูก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่พอผ่านไปสักระยะหนึ่งครับผมเอาตัวกระสุนเนี่ย เข้าไปเก็บในกล่องที่เป็นกล่องของกระสุนปืน เมื่อมันไปอยู่รวมกันแล้วเนี่ยทำให้เห็นว่ามันมีอยู่2นัดที่ ความสูงเนี่ยเตี้ยกว่ากระสุนนัดอื่น ก็เลยลองหยิบออกมาดูว่าโอเคเห็นแล้วว่ามันเกิดจากการยุบตัวแล้วทีเนี้ยผมก็เลย สงสัยว่าเอ้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงจนไปเจอคลิปของพี่คนหนึ่งครับเขาก็พูดเหมือนประมาณว่า มันจะเป็นไปได้ไหมที่กระสุนที่มันยุบตัวเนี่ยที่เราเห็นนะครับ ในกรณีที่เราเห็นนะว่ามันยุบตัวเนี่ยมันเกิดจากการที่เราเนี่ยโหลดกระสุนเข้าไปในตัวปืนในกรณีของ condition 1ติดปืนเอาไว้ แล้วสักวันหนึ่งด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เรา unload มันออกมา เราเลยเห็นว่ามันยุบตัวเพราะว่าในตอนที่ก่อนที่มันจะเข้าไปสู่รังเพลิงครับเจ้าตัวหัวกระสุนเนี่ยมันอาจจะไปกระแทกกับเจ้าตัว ชิ้นส่วนด้านในนะครับก่อนที่จะเข้าไปในรังเพลิงเนี่ยทำให้มีการยุบตัวแล้วก็ได้ งั้นแปลว่าแทบจะทุกนัด ที่เรายิงเนี่ยก็อาจจะมีการยุบตัว ลงมาสักนิดหนึ่งแล้วก็ได้ครับเพียงแต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้เห็นเท่านั้นเองผมอยากจะถามความคิดเห็นตรงนี้เพิ่มเลยครับว่ามันมีความเป็นไปได้ไหมในการที่มันจะกระแทกแล้วก็ยุบตัวแล้วก็เรายิงไปโดยที่ แทบจะทุกนัดอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้เพียงแต่ว่าเราไม่ได้ unload ออกมาดูทุกนัดแค่นั้นเองครับ
อืมโอเคครับเข้าใจครับก็คือว่ามันอาจจะเกิดขึ้นใช่ไหมฮะก็ได้นะครับขออนุญาตเป็นน้องเสนะครับพ่อบ้านหน้าหนวดฮะช่วยตอบหน่อย
ครับก็อย่างที่น้องเป้บอกครับของผมเนี่ยจะดูมาจะมีคลิปวิดีโอที่จะเป็นทางคุณปืน กับช่องคุณแบงค์นะครับสาระกัน สาระแนกันทำไว้นะครับก็คือในช่อง Facebook อันนี้จะเป็นเหตุการณ์จริงที่เขาเอากระสุนปืน มาใช้งานนะครับก็คือเป็นกระสุนที่มันยุบ ปรากฏว่าการทดสอบเนี่ยสามารถยิงได้ปกติและการที่เกิดจากการเกิดการยุบเนี่ยเกิดจากการป้อนกระสุนเข้าในรังเพลิงก็คือหัวกระสุนเนี่ยไปชนกับรังเพลิงทำให้หัวกระสุนนั้นยุบเพราะฉะนั้นเนี่ย มีความเป็นไปได้ที่ทุกนัดที่เราป้อนกระสุนเข้าไปยุบทุกนัด เพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นเรื่องปกติที่หัวกระสุนมันจะยุบทุกนัด เพราะว่าการป้อนกระสุนเข้าไปทีละนัดทีละนัดเนี่ยมันมีการปะทะกับรังเพลิงเกิดขึ้น มีความเป็นไปได้สูงว่ามันจะยุบทุกนัดครับแล้วก็มันก็เป็นเรื่องจริงว่าป้อนปั๊บยุบปั๊บทันทีเลย อันนี้ มีคลิปการทดสอบคือใน Facebook ลองไปหาดูได้ครับตัวนี้สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะหาดูครับ
อ๋อโอเคครับก็แสดงว่าค่อนข้างชัดเนอะอย่างที่น้องเสกพูดมาเพราะว่า มันเป็นคลิปการทดสอบเลย ซึ่งถ้าเผื่อมาวัดจริงๆมันก็น่าจะยุบลงไปเล็กน้อยแต่ไอ้ความเล็กน้อยนั้นน่ะก็อาจจะไม่ได้ส่งผลอันตราย นะแต่ถ้าเผื่อว่าย้อนไปที่ประเด็นของคุณปั่นเนี่ยก็คือว่ามันยุบเยอะมากๆอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่ควรเนาะประมาณนั้นนะครับก็จะเกิดความอันตราย
ไม่ใช่ครับผม
โอเคครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับถามความเห็นนะครับของพี่เจแล้วกันนะครับผมรู้สึกว่าพี่เจเนี่ยมีประสบการณ์ยิงปืนเยอะนะครับมาก
กับคำถามข้อนี้ผมต้องขออนุญาตจริงๆเพราะว่าผมไม่มีข้อมูลเลยตัวนี้เพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ไปสังเกตนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ที่ผมยิงเนี่ยผมจะออกไปในแนวสันทนาการทั้งหมด ก็เลยไม่ได้ไปสังเกตตรงจุดนี้
อืมโอเค
ขออนุญาตคำถามนะครับ
ได้ครับไม่เป็นไรครับครับผมขอบคุณมากครับขออนุญาตมาที่ครูเอกนะครับ
ผม
TACTIAIR นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของกระสุนยุบตัว
ก็ ผมเคยมีประสบการณ์อยู่แต่มันก็หลายปีแล้วครับก็คือผมได้เคย ไปคุมแนวยิงของการฝึกภาคสนามของหน่วยงานหนึ่ง นะครับ ก็ น้องที่ยิงอยู่เนี่ย ด้วยความที่ว่าเขา ไม่เคยยิงปืนมาก่อนนะครับแล้วอยู่ๆเรามาจับ 5.56 เลยเนี่ยมันก็จะเกิดความเงอะงะนะครับคราวนี้มันก็มีอยู่นัดหนึ่ง เขาก็พอปืนติดขัดก็ยกมือจ้าครับขออนุญาต ผมก็เข้าไปเคลียร์ให้แล้วกระสุน นัดที่คัดออกมาเนี่ยมันก็ วางกองอยู่กับปลอกกระสุนมากมายเลยแต่ว่าตอนนั้นผมก็เพิ่งบรรจุใหม่ๆแล้วก็ มีความคิดที่จะสนุกสนานเสียดายด้วย พอน้องก็ยิงต่อไปเรื่อยจนถึงนัดสุดท้าย หน้าเลื่อนเปิดเนี่ยผมก็เดี๋ยวเพิ่งผมก็หยิบกระสุนนัดนั้นเนี่ย ที่มันคัดออกมาเนี่ยซึ่งสังเกตว่าหัวกระสุนมันลงไปประมาณนึงเลยแหละ ผมก็ใส่ทางท้ายรังเพลิงแล้วก็ปล่อยลูกเลื่อน คราวนี้ก็ยิงไป ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะครับเสียงมันดังขึ้นมาหน่อยนึง อาจจะเพราะว่า คนอื่นเพื่อนๆยิงกันหมดแล้วแล้วไอ้เจ้าเนี่ยยิงเป็นคนสุดท้าย มันจะเงียบมันอาจจะดังขึ้นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแต่ว่า ปืนนัดนั้นอ่ะพอยิงเสร็จแล้วติดขัด นะครับติดขัดคราวนี้ผมก็ คนคุมแนวยิงก็เห็นก็สุดท้ายก็เรียกผมไปตำหนิ แกก็สอนมาว่า กระสุนปืนน่ะจริงๆแล้วมันอาจจะจัดอยู่ในหมวดคล้ายๆกับวัตถุระเบิดก็ได้ ซึ่งคำว่าวัตถุระเบิดนะครับมันก็จะมีครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งท่านเคยพูดไว้ว่า อะไรที่เกี่ยวกับวัตถุระเบิดเนี่ยถ้าไม่แน่ใจอย่าทำ นะครับตั้งเป็นกฎนิรภัยตัวเองไว้เลยว่าเนี่ยถ้าเองเห็นอะไรเป็นแบบเนี้ยนะน้องนะรอบต่อไปเองอย่าทำนะอะไรประมาณเนี้ยครับ ประมาณนี้ครับซึ่งถ้าถามผมนะ มันก็ยิงได้แหละ นะครับถ้ามันยุบไม่เยอะอะไรประมาณเนี่ยแต่ถ้าเอาความสบายใจเราผมว่าเรา ไม่ต้องไปเสียดายครับนัดนั้นทิ้งไปเถอะ
โอเคขอบคุณมากครับผมขอคุณปิงนะครับคุณปิง
ครับก็เห็นด้วยกับพี่ๆหลายๆคนครับทั้งที่ปั่น GunAbout ครับเรื่อง pressure ที่เกิดขึ้นเนี่ยผมเห็นด้วยเลยว่ายังไงก็ pressure เพิ่มขึ้นมาแน่แต่ตัวเลขเท่าไหร่เราก็ไม่สามารถวัดค่าได้นะครับแล้วก็เห็นด้วยกับครูเอกนะครับว่า กระสุนหนึ่งนัดมันแค่ประมาณ15บาทกับปืนกระบอกละแสนเนี่ยไม่คุ้มครับทิ้งได้ทิ้งไปเลย แต่ผมขอพูดเรื่องนึงคือผมอ่ะ เคยเจอพี่คนนึงรู้จักกันเนี่ยแหละแล้วปืนเขาผมก็เคยยิงเคยจับอยู่ มีกระสุนเกิดความผิดพลาดจากโรงงานที่ยี่ห้อในประเทศไทยด้วย เกิดการที่ไม่ได้โหลดดินปืนมานะฮะยิงปุ๊บแก๊ปมันแตกกระสุนคาลำกล้องแล้วก็แหลกสไลด์ป้อนลูกใหม่เข้าไปยิงซ้ำ ลำกล้องแตก ก็คือเลยบอกว่าที่จริงอ่ะโรงงาน ในประเทศไทยก็มีความผิดพลาดได้แล้วก็ไม่ได้เกิดขึ้นแค่เคสเดียวก็หลายเคสแล้วด้วยแต่ก็ไม่ขอพูดยี่ห้อแล้วกันครับ หลังจากนั้นเนี่ยพี่เขาก็ระมัดระวังตัวขึ้น เขาจะชั่งกระสุนทุกนัดเลยว่ามีดินปืน double charge ไหมหรือว่าไม่ได้ใส่ดินปืนมาไหม คือเกิดขึ้นได้ครับความผิดพลาดในการผลิตต่อให้เครื่องจักรแม่นยำแค่ไหนก็อาจจะหลุด QC มาได้ครับประมาณนี้
ขอบคุณมากครับอันนี้น่าคิดนะครับน่าคิดนะไอความผิดพลาดไอ error เนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยยังไงมันก็มีเกิดขึ้นอาจจะมากน้อย นะแล้วแต่ว่าใครจะแจ็คพอต นะถ้าเผื่อว่าเจอก็ ทิ้งไปดีกว่านะครับอย่าไปเสี่ยงนะขอบคุณมากครับมาที่ครูอึ่งนะครับเชิญครับ
ผมมีประสบการณ์อยู่ครั้งเดียวนะครับเกี่ยวกับหัวกระสุนยุบลงไปเนี่ย ก็ขนาด.45ผมก็ยิงก็ปกติครับแต่ว่า ก็มันเหมือนกับ ท่านหลายๆท่านที่ออกความเห็นผมว่าก็น่าจะเกิดมาจากการที่เราโหลดกระสุนเข้ารังเพลิงนะฮะ แต่บางนัดเนี่ยเวลาเรา unload ออกมามันก็หัวกระสุนก็ยังปกติ แถมอีกนิดนะครับก็ผมเคยใช้38ของยี่ห้อเทารัสนะฮะอันนี้ระบุยี่ห้อขออนุญาตนะฮะ พอดีว่าผมมีเพื่อนรุ่นพี่คนหนึ่งแกสามารถโหลดกระสุน เป็นนะฮะ ก็เลยเอาปลอกกระสุน38ผมนี่ไปให้แกโหลด แกก็อัดกระสุนอัดไอ้ดินปืนมาเต็มที่ของแกตามสไตล์แก ผมมายิงให้ผมมา 4-5 นัดนี่แหละ ปรากฏว่าด้วยเหตุที่ว่ามันเป็นปลอกกระสุนที่มันผ่านการยิงมาแล้วนะฮะ ปลายปลอกมันก็จะ เอาใส่เข้ารูโม่ไม่ได้ในบางนัดนะฮะ แต่นัดที่บรรจุเข้าไปได้นี่แกเอาหัวกระสุน ของตะกั่วที่แก หล่อขึ้นเองนะฮะ
ครับ
ยิงเนี่ยเสียงดังมากนะสองนัดนัดที่สามผมไม่ยิงเลย มันยิ่งกว่ากระสุนบวกพีสิแต่ปืนก็ยังปกตินะฮะอันนี้ประสบการณ์แชร์ให้ฟังครับผม
ได้ครับ
ก็หลายปีแล้วครับ
อืม
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับผมรับทราบครับก็ถือว่าเป็น คนที่ฟังอยู่เนี่ยก็อาจจะฟังเอาไว้นะครับมันก็มีนะก็ต้องยอมรับว่าในอาจจะอยู่ในชนบทไกลๆนะที่ห่างไกลเนี่ยเขาก็อาจจะเป็นวิถีชาวบ้านนะครับในการทำนะซึ่งถามว่ามันผิดไหมผิดแน่นอนนะครับผิดกฎหมาย 100% นะถ้ามีโอกาสนะครับถ้าฟังอยู่นะครับคนที่มีเครื่องมือก็ขออนุญาตนะครับอาจจะเลี่ยงแล้วก็ทิ้งไป นะขอบคุณมากนะครับทีนี้นะครับกลับมาที่เจ้าของนะครับนะหัวเรื่องเลยครับน้องเต้ครับ มองภาพรวมสรุปให้ผมหน่อยฮะเป็นไงบ้างเรื่องนี้
ก็คือมองโดยรวมๆแล้วเนี่ย มันก็เกิดขึ้นได้ จริงๆเรียกว่าเกิดขึ้นได้ ง่ายมากๆเลยครับทั้งในส่วนของการที่ อย่างที่พี่เสบอกครับว่ามันเกิดจากการกระแทกจริงอันนี้พอมีคลิปทดสอบเนี่ย โอเค กับอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นส่วนของความผิดพลาดจากโรงงานอย่างที่พี่ปิงได้บอก ผมมองว่าตรงเนี้ยโอเคถ้าเกิดเรารู้ว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้แล้วก็ไม่ได้ยากด้วยเนี่ยก็น่าจะต้องระวังนิดหนึ่งครับในเรื่องของความอันตราย ของเจ้าตัวเรื่องแรงดันครับเพราะว่าถ้ามีความเสียหายที่ตัวปืนอาจจะแตกหรือลำกล้องแตกเนี่ยก็ อันตรายกับผู้หญิงกันผมว่าค่อนข้างมีโอกาสที่มันจะเป็นอันตรายกับผู้หญิงก็อยากจะให้ระวังครับ ถ้าตรวจได้ก็ตรวจ ครับขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับน้องเต้ฮะถือว่าเป็นหัวข้อที่มันใกล้ตัว ผมมองว่ามันใกล้ตัวมากๆเราโหลดทุกวันเนี่ยผมก็โหลดฮะพูดตรงแต่ไม่เคยได้สังเกตเลยครับแต่ถ้าวันใดที่มีโอกาสเนี่ยแล้วผมนึกถึงคลิปนี้ได้เนี่ยผมก็จะลองสักนิดหนึ่งฮะเอะใจดูสักหน่อยหนึ่งบางทีมันอาจจะมีเซนส์บางอย่างที่บอกเราว่าเอ้ยมันไม่น่าจะปลอดภัยนะก็ดูสักหน่อยหนึ่งถ้าเจอถ้าตรวจสอบว่าเจอผมก็จะไม่เสียดาย เพราะว่ากระสุนนัดหนึ่งก็ไม่ได้แพงอะไร นะเทียบกับราคาปืนนะครับเหมือนที่คุณปิงบอกนะครับผม